สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายครับมื้อนี้ในช่องบ่าวต้นนกเขาใหญ่บ้านดุงเนาะครับ ครับมื้อนี้บ่าวต้นมีออเดอร์เข้ามาเด้อครับ เป็นเพนียดทรงดอกบัวครับพี่น้อง หลังนี้ไปหาคุณ สุริยะ สุริยะน้อย น้อยทิเนาะครับ หลังนี้ไป ไป ไปไสก่อนฮะ อุบลครับพี่บุญวังสาหารเนาะครับพี่น้อง ผมบอกว่าเสร็จแล้วรีวิวให้เบิ่งนะครับ นะครับ เสร็จแล้วครับเหลือแต่ตะข่ายเนาะครับพี่น้องใส่สปริงให้อย่างดีพร้อมครับ ผู้ใดที่สั่งไว้ก็รอคิวอย่างน้อยเนาะครับพี่น้อง คิวนี่ครับบ่ค่อยหลายแล้วครับพี่น้องครับเดี๋ยวอยู่ประมาณสามสี่คิวครับ ที่สั่งไว้เนาะครับ นี่ครับค้อนนกเนาะครับพี่น้องครับ ผู้ใดสนใจค้อนก็โทรเข้ามาสั่งได้ครับพี่น้องครับ หลายครับพี่น้องครับนี่ครับค้อน พะเนียดเนาะครับที่สั่งไว้ ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาถามบ่าวต้นนะครับ ผู้ใดมักจังใดก็โทรเข้ามาสั่งครับ สั่งสั้นก็ได้สั้นสั่งยาวก็ได้ยาวเนาะครับมาตรฐานของ บ่าวต้นเนาะครับ ต้นดอกบัวครับพี่น้อง ผู้สนใจก็โทรเข้ามาหาบ่าวต้นกันเนาะครับ มื้อนี้บ่าวต้นก็ไปต่อนกครับบ่มาดอกพี่น้อง หันมาข้อสิแตกกับว่านกเขามาไก่ครับ ทีครับพี่น้องครับ ครับทีอยู่ครับ ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวต้นขอเงียบขอจบคลิปไว้สำหรับก็เด้อครับ เริ่มกดติดตามให้บ่าวต้นนำเด้อครับ พวกเขามาสั่งพะเนียดไว้หลายๆเลยเด้อครับพี่น้องครับซ้ำคิวบ่หลายครับ สำหรับมื้อนี้ก็บ่าวต้นก็ขอตัวไปก่อนเด้อครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ